สวัสดีค่ะ อีแม่เชฟระนะคะ ตอนนี้เรามาทำอาหารนะคะ คือเรามาทำวันนี้จะทำผัดนะคะทำอาหารศรีลังกานะคะ หั่นเยอะแยะเลยนะคะมะเขือ เพราะว่ามันยุบนะคะมะเขือนะคะ พี่น้อง มันยุบนะคะ เราหั่นแล้วเราก็จะนำมาทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เราทอด เราทอดแล้วเราก็จะนำมาผัดทีหลังนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ตอนนี้เราทอดแล้วเราก็จะมาพักไว้แบบนี้นะคะ
Rö- Röra lite på.
คนหน่อยๆนะคะ คนเพื่อ ไม่ให้มันไหม้ตูดนะคะ พี่น้อง ผัดใส่เครื่องเทศนะคะ พี่น้อง อร่อย
Många kommer kanske åtta eller
เราจะหั่นนะคะ หั่นหัวหอมนะคะ พี่น้อง เราจะผัดมะเขือนะคะ แกงมะเขือนะคะ
Andreas.
แกงเอ่อแบบสไตล์ศรีลังกานะคะ พี่น้อง ศรีลังกาเคอรี่นะคะ เราจะทอด ทอดหัวหอมนะคะ
Jag
ทอดหัวหอมให้เหลืองนะคะ เพราะเราจะทำเคอรี่มะเขือนะคะ อาหารเจนะคะพี่น้อง นี้เราจะทำการผัดทำแกงนะคะ เราก็จะใส่เครื่องเทศนะคะ เดี๋ยวดูเครื่องเทศนะคะ จะมี อันนี้คือ มาเฮ็ดอะ
Senep.
สเนปนะคะ
Senep, senep.
ใส่สเนป แล้วก็ใส่ยี่หร่าใช่ไหม หลังจากนั้นก็จะใส่ยี่หร่านะคะ เราให้สเนปร้อน
Nå må komme.
เหลืองนะคะ ให้มันพองตัวนะคะพี่น้อง
Så når du lager mat, du må steke med en gang.
อืม
Ikke sette den i fryseren.
หลังจากนั้นก็ใส่ยี่หร่านะคะพี่น้อง อันนี้คืออาหารของประเทศศรีลังกานะคะ ครัวศรีลังกาค่ะ ครัวศรีลังกาที่นอร์เวย์นะคะ ผัดให้เหลืองนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมที่เราทอดนะคะพี่น้อง อ่า ใส่หอมที่เราทอดลงไปนะคะ
Det kan steke litt lenge, men eller det kan steke der at du
อืม ทอดให้เหลืองนะคะ แต่ว่าเรามาทอดในหม้อที่เราใส่เอ่อเครื่องเทศลงไปนะคะ ก็จะคนๆให้เข้ากันนะคะพี่น้อง เราก็จะผัดจนหอมเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็เหมือนกับเราผัดธรรมดานะคะพี่น้อง เราก็จะบุใช้ว่าให้แต่เด่น
Karibla.
คาริบานะคะ คาริบรานะคะ
Bla, bla, ja.
คาริบรานะคะ
Bla.
ใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ ให้หอมนะคะ คาริ
Nei, den kommer fra Thailand.
อ๋อ อันนี้มันเขา บอกว่ามา
Den kommer fra Thailand.
คาริบานี่มาจากเมืองไทยนะคะพี่น้อง แม่ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้สูตร ได้สูตรไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือนะคะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป
Tenker litt salt, fordi det steker fort, ikke sant?
ค่ะ ใส่นิดหน่อยเกลือนะคะ น้ำมันเยอะเกิน เอาน้ำมันออกนะคะ ชำนาญมาก
Men det kommer fra løk, skjønner du.
วันนี้เราทำกับข้าวกันหลายอย่างนะคะ
Det kommer fra løk, skjønner du.
อืม ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้เหลือง ผัดให้เหลืองหลังจากนั้นเราก็จะเอาเอ่อมะเขือใส่เนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใช้ เอ่อ
Jeg kan ta den.
เราจะใช้ เอ่อ ใส่พริกนะคะ
Vil du ha den sterk, eller?
เกียร์ซัมมะพริกแกงนะคะ เหมือนพริกแกงผงนะคะพี่น้อง พริกเครื่องเทศนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปอีกนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพี่น้อง
Oj, jag glömde tomat.
อ๋อ ต้องใส่มะเขือเทศอีกนะคะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน หอมหุยหุยเลยค่ะ อันนี้คือเคอรี่ศรีลังกานะคะ ศรีลังกาพาเพลินค่ะ เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะพี่น้อง เราก็จะใส่มะเขือลงไปกับเอ่อ น้ำมะขามนะคะ คนดูนะคะ เริ่มเดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะขามนะคะ เราใส่น้ำมะขามลงไปนะคะพี่น้อง
Tamarin.
ทามารีนนะคะ น้ำมะขามนะคะ ใส่น้ำมะขามลงไป ค่ะที่เอตโกลบรู
Ja.
กันบรูกเดนซัน
Och så kokosmjölk.
เราก็จะใส่กะทิด้วยนะคะพี่น้อง เติมชิมแล้วค่ะ ต้องใส่เกลืออีกนะคะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ เพราะว่าเราจะชิมเอานะคะพี่น้อง ใส่เกลือ ประมาณสามช้อน เพราะเราใส่ทั้งน้ำมะขามแล้วก็ทั้งเอ่อมะเขือเทศนะคะ ใส่น้ำกะทินะคะ ใส่กะทินะคะพี่น้อง
Torna baba. Lika väldigt varm, det kommer sås.
ถ้าน้ำมันร้อนจัดนะคะ มันก็จะ แผ่นจะใหญ่นะคะ ฟึบฟึบฟึบขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ พวกเราก็จะแย่งกันกินนะคะ ตัวนี้นะคะ อร่อยพี่น้อง กินกับแกง กินกับผัดนะคะ กินกับข้าวนะคะ เป็นอาหารเมืองนะคะ อาหารเมืองของเอ่อคนศรีลังกานะคะ อาหารเมืองก็คืออาหารโบราณนะคะพี่น้อง
Och stor.
อืม
Och det var många varm olja.
แผ่น ใหญ่ แผ่นใหญ่เลยค่ะ เราก็จบคลิปนะคะ แกงมะเขือกับทอดปะปะยะปะปะ
Papadam.
ปะปะดำนะคะ ชื่อปะปะดำนะคะ จบคลิปนะคะ เราก็ไปกันก่อนนะคะ คลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อีแม่นำเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแกงกันนะคะ เดี๋ยวอุ้ยขอคุณชิมนี่นะคะ แกงเราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงมะเขือสุดอร่อยเลยนะคะ อืม หอมหุยหุยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย